เทศกาลพลุนานาชาติเมืองพัทยา 2025 จัดขึ้นภายใต้แนวคิด แสงแห่งความจงรักภักดี สถิตในใจนิรันดร์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ระยะทางกว่า 3.2 กิโลเมตร ตลอดแนวชายหาด เต็มไปด้วยพสกนิกรชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่มาชื่นชมการแสดงพลุชุด น้อมจงรักภักดี สดุดีสมเด็จแม่ของแผ่นดิน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และแสดงความอาลัยแด่แม่ของแผ่นดินเป็นครั้งสุดท้ายอย่างยิ่งใหญ่ การจุดเทียนถวายความอาลัย การแสดงโขนเทิดพระเกียรติตอน ยกรบพระรามคืนนคร นิทรรศการพระราชกรณียกิจ การจัดแสดงชุดไทยพระราชนิยม 8 แบบ และการบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ โดยวงดุริยางค์ราชนาวี สะท้อนให้เห็นถึงพระราชกรณียกิจและพระมหากรุณาธิคุณ ที่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยทุกคน ยังความผาสุกมาจนถึงปัจจุบัน แสงสว่างบนท้องฟ้า ความสวยงามจากพลุเมืองพัทยา เปรียบเสมือนแสงพระเมตตาของแม่ที่ทรงมีต่อพสกนิกรและผืนแผ่นดินไทย พระองค์จะสถิตอยู่ในใจตราบนิจนิรันดร์